สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Supakit fishing นะครับ วันนี้จะเสนอเมนูอาหารเป็นปลานิลนึ่งสมุนไพรนะครับ มาติดตามดูกันนะครับ จากปลานิล2 โลนะครับ ก็จะแบ่งเป็นครึ่งตัวนะครับ อีกครึ่งตัวเราก็จะทำอีกเมนูนะครับ ในวันนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ ที่จะมาทำนึ่งสมุนไพร ขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะครับ ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยครับ ตามด้วยขมิ้นครับผม แล้วก็พริกแดงจินดาครับ แล้วแต่ความต้องการครับว่าต้องการเผ็ดมากเผ็ดน้อย ต่อมานะครับ ก็นำเครื่องสมุนไพรมาโขลกสับให้ละเอียดแบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำมาตักใส่ถ้วยนะครับ ก็เติมด้วยนะครับซีอิ๊วขาว ด้วยซอสหอยนางรมนะครับ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ต่อมานะครับก็นำปลานิลมาคลุกนะครับ มาหมักไว้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้เก็บในตู้เย็นสัก 20 นาทีนะครับ เพื่อให้เครื่องเทศเข้าในเนื้อปลานิลนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็มาต้มน้ำนะครับ เพื่อเตรียมการนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ที่นึ่ง แล้วแต่บ้านใครจะนึ่งแบบไหนนะครับ แต่ของผมจะใช้เป็นหม้อนึ่งแล้วก็เป็นที่นึ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะรองด้วยตัวใบตองด้วยนะครับ ครับ หลังจากที่เริ่มมีไอเข้ามานะครับ ก็นำปลานิลมา วางไว้บนซึ้งนึ่งนะครับ แล้วก็นำผักใส่นะครับ แล้วแต่ตามใจชอบนะครับ ว่าจะใช้เป็นผักชนิดไหนนะครับ ในการนึ่งด้วย ของผมก็จะใช้เป็นผักกาดขาวนะครับ แล้วปิดฝาไว้นะครับ ผมจะนึ่งใช้เวลา 30 นาทีนะครับ หลังจากที่ผ่านมา 30 นาทีนะครับ ผลงานหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ กลิ่นหอมมากครับผม เตรียมพร้อมตามตักใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมรับประทานนะครับ โอ้ย เสียงแมวร้องด้วย นาๆ ท่านไหนสนใจก็ลองนำสูตรนี้ไปทำดูนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ